สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม อ่า หน้างานครับผมขุดหนองสิครับผมอำเภอขุนหาญนะครับมื้อนี้มาพบพ้อนะครับ การทำงานของสองค่ายครับผมการทำงานของสองค่ายค่าย SUMITOMO ครับผม ขับโดยนะครับผม อ่า อาจารย์กล้า สายจกนะครับผม อ่านี่ครับผม SUMITOMO นะครับ บังคับเครื่องโดยอาจารย์กล้า สายจกนะครับ นี่ SANY นะครับ อีกโตหนึ่งครับผม อีกค่ายหนึ่งครับผม บังคับเครื่องโดยนะครับผม อ่า พี่ฤทธิ์นะครับพี่ฤทธิ์สายจกนะครับ เปรียบเทียบสองรุ่นนะครับจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า การทำงานของสองรุ่นนะครับ ขั้นใดนี่สิเสถียรกว่ากันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่ อ่าช่วยกดติดตาม กดไลค์นะครับกด Subscribe ในช่องของกระถินดินด่วนนำนะครับขอบคุณ นะครับสำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ จกพร้อมกันครับผมเบิ้งครับผมอันไหนสิกำไปเร็วกันครับเบิ้งครับ จังหวะนี้ครับ ได้คำตอบเลยครับ อึ๊บ อ้าวคำตอบอยู่ใน ในความรู้สึกของพี่น้องแล้วนะครับสำหรับนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับผม จกพร้อมกันนี้ครับ นี่ครับ กำพร้อมกันครับเบิ้งครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียครับดูครับดูครับ ดูครับผมดูครับนี่ นะครับผม ชื่นชอบค่ายใดนะครับ ผู้ใดสิออกรถแมคโครนะครับชื่นชอบค่ายใด นะครับ ชื่นชอบ SUMITOMO หรือชื่นชอบ SANY นะครับ นะครับเลือกได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหารถแมคโคร ใหม่ๆนะครับ หลังจากนี้เราก็สิเบิ่งไปเรื่อยนะครับเราจะดูไปเรื่อยนะครับระบบการทำงานนะครับ ของสองค่ายนะครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ อยู่หน้างานเลยนะครับถ่ายทำอยู่หน้างานเลยนะครับ ชื่นชอบค่ายไหนเลือกได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับช่องกระถินดินด่วนนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้คลิปนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งนะครับ อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับคลิปแต่ละคลิปนะครับอยู่ในช่องของผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะครับถ้าเกิดกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับผู้ใดกดแล้วขอขอบคุณ นะครับขอบคุณหลายๆจากใจของกฐินดินด่วนนะครับผม วันนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับระบบการทำงานนะครับของสองค่าย นะครับผู้ใด สังเกตเป็นนะครับผู้ใด สังเกตได้นะครับก็สิรู้คำตอบโดยทันทีนะครับว่าคันใด มีการทำงานนะครับเร็วกว่านะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการชื่นชอบนะครับบ่ได้ว่าค่ายนี้ดีบ่ได้ว่าค่ายนั้นดังหรือว่าค่ายนั้นดีนะครับ ระบบการทำงานนะครับรถแมคโครทุกค่ายนะครับ ก็มีการทำงานแตกต่างกันไปเรียนแต่ว่าเฮาสิเอาไปทำงานแบบใดเฮาก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับ ถ้าท่านทำงานหนักงานเบานะครับท่านก็เลือกรถให้เหมาะสมกับงานของท่านนะครับ อันนี้ที่ผมเว้านี่บ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีของค่ายใดดีบ่ดีนะครับผมแต่ว่า อ่าเว้าถึงระบบการทำงานที่พี่น้องเอาไปเฮ็ด หรือว่าเอาไปทำงานสิเอาไป ขุดห้วยหนองคลองบึงหรือว่าลอกไร่ลอกนาธรรมดานะครับ ก็ แล้วแต่ความ แล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับผม SANY นะครับ SANY สองร้อยกับ SUMITOMO สองร้อยสิบ SANY สองร้อยสิบห้านะครับสองร้อยสิบห้า SY สองร้อยสิบห้า C นะครับกับ SUMITOMO นะครับคันนี้ออกเพิ่งปีออกเพิ่งออกปีกายนะครับ SUMITOMO เอส เอส สองร้อยสิบ F นะครับ อันนี้ออกปีกายครับสำหรับ SANY นะครับเพิ่งออกปีนี้นะครับ กำลังกิ๊กๆเลยนะครับผมสวยหรู โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมแล้วจะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับพี่น้องที่กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผู้ใดที่กดติดตามแล้วนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ช่องกฐินดินด่วนนะครับขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับสำหรับยุคโควิดช่วงโควิดนะครับช่วงนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ เราจะจบ คลิปนี้ไปกับการทำงานของสองค่ายนะครับ SUMITOMO กับ SANY นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการกดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้ ช่องกระถินดินด่วนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับ